สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม NIKKE นะครับ ในคลิปนี้จะมารีวิวตัวละคร เอด้า หว่อง นะ ตัวละครนี้จะเป็นตัวละครที่ collab นะครับ Limited Collab กับซีรีส์ Resident Evil นะ ใครๆก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ โดยที่ตัวละครจะเป็นระดับ Burst สาม ทำเป็นธาตุไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ สาย Attacker นะครับ ปืนที่ใช้จะเป็นเครื่องยิงจรวด ซึ่งที่จริงก็คือหน้าไม้นะครับ เป็นหน้าไม้ระเบิด อยู่ในหมวดหมู่เดียวกับเครื่องยิงเครื่องยิงจรวดในการทำ damage นะ damage ที่ทำได้นะ หกสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาชาร์จ หนึ่ง วินาทีนะครับ damage ชาร์จเต็ม สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage ต่อแกน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ จำนวนความจุกระสุนอยู่ที่ หก นัด แล้วก็ระยะเวลา reload สอง วินาทีนะครับ อ่ะ มาดูกันที่ skill นะ skill หนึ่งนะครับ เปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst เต็ม ส่งผลกับพันธมิตรที่ แปลง่ายๆก็คือส่งผลกับพันธมิตรที่กด burst สาม ตอนนั้นนั่นแหละ burst คนที่กด burst สามแล้วทำให้เข้าสู่ full burst จะได้รับ buff นะครับที่เลเวลสิบ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack ของผู้ร่ายนะครับ นั่นก็คือ ความดีอย่างหนึ่งก็คือตัว เอด้า เองเป็น Attacker นั่นแปลว่า Base Stat Attack นางจะสูงอยู่แล้ว เราได้ buff จาก ตัว Attack scale ตาม Attack ของตัวผู้ร่ายเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ได้ buff เยอะขึ้นอีกนะครับ ในเวลา สิบ วิมี damage จริงด้วยนะครับ damage จริงทำแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ แล้วก็ฟื้นฟู เอช พี ก็คือดูดเลือดนะครับ ดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนะ ต่อมานะครับ skill ที่สอง มีทั้งหมด สอง เอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์แรกเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst เต็ม ส่งผลกับศัตรูที่อยู่ในระยะที่อยู่ใกล้เป้าเล็งที่สุดนะครับ ทุกๆ สอง วินาที จะขว้างระเบิดแสงนะครับ ทำ damage สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของอ่าของ Attack ขั้นสุดท้ายนะครับ เอฟเฟกต์ที่สอง เปิดใช้งานเมื่อใช้ burst skill ส่งผลกับตนเองก็คือ เอดาต้องเป็นคนกด burst นะครับ เงื่อนไขของเอฟเฟกต์แรกเนี่ยจากเดิม สอง วิลดเหลือแค่วิเดียวนะครับ ก็จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นมาอีกนะ ต่อมานะครับ burst skill เป็น burst ลำดับสาม cooldown สี่สิบ วิ ส่งผลกับตนเองนะครับ เมื่อกดใช้งานเนี่ยที่เลเวลเจ็ดพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ สิบ วิ damage จริงเพิ่มขึ้น สามสิบหกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ สิบ วินะครับ แล้วก็จะปรับเปลี่ยน การ ยิง การยิง หนึ่ง นัดหลังจากกด burst เนี่ยจะลดความเร็วในการชาร์จลง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ damage ชาร์จจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของ skill ซึ่งที่เลเวลเจ็ดจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ จะยิงออกมานัดนั้นนะจะแรงมากๆนัดเดียวนะครับ โดยรวมก็ ตัวละครนี้ คิดว่าควรจะเป็นตัวที่เปิด นะครับควรจะหามาใช้งาน ความดีงามก็คือเป็นตัวที่เล่นได้ทั้ง กด burst เอง หรือจะเล่นเป็นตัวห้อยก็ได้นะครับ เล่นเป็นตัวห้อยได้เนื่องจากมีเอฟเฟกต์ที่ว่า คนไหนกด burst ก็ได้แค่เข้าสู่ full burst skill ก็ proc แล้วนะครับทำงานแล้วนะ โดยที่ ตอนนี้เนี่ยถ้าใครสังเกตคอนเทนต์ตีบอสเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าทีมไฟฟ้า จะจัดทีมค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันหา หาทีมมาลง ให้มันแบบรู้สึกเต็มทีมอะ ลำบากอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งเอด้า หว่องจะเป็น หนึ่งจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่จะมา เติมทีมทีมหนึ่งที่ทำทีมไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ทำให้ เอามาเล่นไฟฟ้าเพิ่มได้อีกทีมหนึ่งแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ มันจะเกิดนางจะมาใช้งานเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อเมื่อคุณมี ทีมทำทีมเอ่อ True Damage หรือ Damage จริงขึ้นมาอีกทีม ซึ่งทีมนี้เนี่ย ต้องไปเล่นกับทีม Absolute ทีมใหม่ก็คือที่มันเป็นร่างใหม่นะครับทั้งเอมม่าอึนฮาวานะครับที่เป็นร่าง ร่างดัดแปลงนะครับ หรือแม้แต่เวสตี้นะ ซึ่งเวสตี้นี่น่าจะเป็นตัว สามารถเปลี่ยนแปลงไปไปมาได้แต่ว่า เอมม่ากับอึนฮวานี่ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ fix นะครับในการทำทีม damage จริง ก็ กลายเป็นว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือการจะเล่นให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดคุณต้องปั้นทีมขึ้นมาอีกหนึ่งทีมเลยซึ่งเปลืองทรัพยากรมากๆนะครับ ส่วนตัวก็ในระยะยาวเล่นกันยาวๆเนี่ย เอด้าก็ควรจะเปิดมาอย่างน้อยหนึ่งตัวเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะปั้นทีมขึ้นมาทีมนี้ขึ้นมาใช้งานได้ในอนาคตนะครับ โดยที่ skill ที่แนะนำให้ อัพ นะครับ อันดับแรกคือ skill หนึ่งเลยนะครับ skill หนึ่งนี่ทำให้ เอามาเล่นได้ทั้งเป็นตัวห้อยเล่นได้ จะกด burst เองก็ได้นะครับ ถัดลงมานะครับ skill สองนะครับ เพราะว่าก็คล้ายๆกันคือ เอฟเฟกต์มันเปิดใช้งานเมื่อเข้าสู่ burst เต็มนะ ก็จะมี damage เสริมขึ้นมาประมาณหนึ่งนะครับถ้าเกิดเล่นเป็นตัวห้อยแต่ถ้าเป็นตัวกด burst เอง damage ก็จะเพิ่มขึ้นอีกประมาณหนึ่งนะครับ จากการที่มันลดลดลดไอเอฟเฟกต์ เนี่ยจากสองวิเหลือหนึ่งวิก็ขว้างระเบิดทุกๆหนึ่งวิก็เอาเรื่องอยู่นะครับ สุดท้ายไอ้ skill burst skill เนี่ย สเกลไม่ค่อยดีนะครับ อัพอัพเยอะแต่ได้เปอร์เซ็นต์กลับมาค่อนข้างน้อยนะเพราะงั้นก็เลยไม่แนะนำให้อัพจนสุดนะครับเว้นแต่ว่า ทรัพยากรเหลือจริงๆนะครับ ผมว่าอัพสุดไว้ที่เจ็ดก็โอเคแล้วนะ อ่ะก็ อย่างน้อยเปิดมาหนึ่ง หนึ่งตัวแนะนำนะครับ แต่ถ้าใครมีงบพอ สามดาวก็เป็นตัวเลือกที่ น่าสนใจนะครับ ส่วนตัวเองตัวผมเองเนี่ยก็เปิดมาสามดาว คือไม่ได้ไม่ได้กดเปิดจนได้สามดาว ผมเอาตั๋วไปแลก เปิดเองมาตัวหนึ่งแล้วก็เอาตั๋วไปแลกจนอัพสามดาวนะครับ ก็เนื่องจากเป็นตัว collab ซึ่ง ค่อนข้างจะเป็นไปได้ยากที่จะกลับมา rerun นะครับ ตัวละครนี้ เพราะงั้นเปิดไว้หนึ่งตัวดีที่สุดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ